เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เก็บข่าวเล่าเรื่องเมืองสุพรรณประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกันนำเสนอครับ
เริ่มกันที่ สอง พฤศจิกายน ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี นางอภิญญาเอี่ยมอัมพา รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนตามโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในหัวข้อคนไทยสมองดี โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บุคลากรด้านสาธารณสุข เครือข่ายสุขภาพ และประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
สี่ พฤศจิกายน นายกลวัฒน์ทรัพย์ส่งสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับนายสรชัดสุจิต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง พร้อมผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง อาทิ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้แทนโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาโพพยา ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำบริเวณประตูระบายน้ำบางสาม อำเภอสองพี่น้อง และร่วมวางแผนเร่งระบายน้ำออกจากทุ่งรุ่มต่ำโพพยา เพื่อป้องกันไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนและเกษตรกร
ห้า พฤศจิกายน ที่วัดป่าเลไลวรวิหาร ว่าที่นายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานเปิดงาน เทศกาลนมัสการหลวงพ่อโตครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระพรหมโมลี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคห้า เจ้าอาวาสวัดปากน้ำ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน และพุทธศาสนิกชนร่วมพิธี จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชน ร่วมกันอัญเชิญผ้าห่มพระพุทธรูป เวียนรอบวิหาร และนำขึ้นห่มองค์หลวงพ่อโตภายในวิหาร
หก พฤศจิกายนช่วงเช้า เกิดเหตุพลุระเบิดในพื้นที่หมู่หก ตำบลหนองราชวัตร อำเภอหนองหญ้าไซ ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่งราย เป็นเพศหญิงอายุ หกสิบสอง ปี เจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลหนองหญ้าไซ ส่งต่อโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช สภาพบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวได้รับความเสียหายทั้งหลัง ทั้งนี้บ้านดังกล่าวไม่ได้มีการขออนุญาตทำสั่งนำเข้าหรือค้าดอกไม้เพลิง จากนั้นว่าที่นายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวัชรินทร์ประสบดี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด นายอำเภอ และเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบเหตุ
เก้า พฤศจิกายน ที่วัดป่าเลไลวรวิหาร นางอภิญญาเอี่ยมอัมพา รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีสมโภชภาพพระกฐินพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน ให้นายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตามที่ขอพระราชทานเพื่อน้อมนำไปถวายแด่พระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาการท่วนไตรมาส ณ วัดป่าเลไลวรวิหาร
สิบ พฤศจิกายน ที่วัดป่าเลไลวรวิหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขอพระราชทานไปถวายโดยมี นายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธาน โดยมีนางอภิญญาเอี่ยมอัมพา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นำคณะร่วมพิธี จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มอบทุนการศึกษาจำนวนสี่ทุน ให้แก่วิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิ โรงเรียนกาญสูตรศึกษาลัย โรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไล และโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรี
สิบเอ็ด พฤศจิกายน ที่บริเวณสนามหน้าโรงเรียนวัดประตูสาร ว่าที่นายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา และทำบุญให้กับรองอำมาตย์โท นิ่ม ชาครีรัตน์ ซึ่งเป็นชาวสุพรรณบุรี และเป็นวันที่ระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีศาล ตุลาการ ส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ เหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษา และชุมชน ร่วมพิธี
สิบสาม พฤศจิกายน ว่าที่นายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลกินกุ้งกินปลาอาหารบางปลาม้ารสเด็ดครั้งที่เก้าประจำปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย ชิมปลาและกุ้งแม่น้ำของชาวอำเภอบางปลาม้า การจัดจำหน่ายพืช ผัก ผลไม้ปลอดสารพิษ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน การจัดนิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน การออกบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าโอท็อปของดีบางปลาม้า การแสดงมหรสพ การแสดงดนตรีสด และกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยกระทง
สิบสี่ พฤศจิกายน ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี นายกลวัฒน์ ทรัพย์ส่งสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธี วางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะ และกล่าวรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีศาล อัยการ ส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ เหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และอาสาสมัครฝนหลวง ร่วมวางพานพุ่ม เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงก่อให้เกิดเทคโนโลยีฝนหลวง แก้ปัญหาความทุกข์ยากของเกษตรกรและประชาชน
สิบห้า พฤศจิกายน ที่ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี นางอภิญญาเอี่ยมอัมพา รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในกิจกรรมวันกองทุนแม่ของแผ่นดิน ภายใต้แนวคิด สองทศวรรษกองทุนแม่ของแผ่นดิน ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง พร้อมมอบธงขาวเพื่อเป็นสัญลักษณ์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดแก่ผู้แทนหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน และผู้แทนหมู่บ้านเป้าหมาย เพื่อเตรียมความพร้อมหมู่บ้านแพร่ระบาดของยาเสพติด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบเก้า หมู่บ้าน โดยมีส่วนราชการ คณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน และผู้แทนหมู่บ้านเป้าหมายเพื่อเตรียมความพร้อม หมู่บ้านแพร่ระบาดของยาเสพติดเข้าร่วมกิจกรรม
สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายน นางอภิญญาเอี่ยมอัมพา รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยวัฒนธรรมจังหวัด และผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเมืองโบราณอู่ทอง เข้าร่วมประชุม สองพันยี่สิบสี่ เสฉวน International Friendship City Cooperation and Development Conference ณ เมืองเฉิงตู มณฑลเสฉวนสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยเป็นการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างจังหวัดสุพรรณบุรีกับมณฑลเสฉวน โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจและการพัฒนาอย่างยั่งยืน
สิบห้า พฤศจิกายน ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สุพรรณบุรี นางอภิญญาเอี่ยมอัมพา รองผู้ว่าราชการ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมแข่งขันการประดิษฐ์กระทงสวยงาม ประกวดกระทงลอยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ครู นักเรียนร่วมกิจกรรมกิจกรรมการแข่งขันในครั้งนี้แบ่งออกเป็น สาม ระดับได้แก่ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา ปวช ปวส อุดมศึกษา โดยมีผู้เข้าร่วมประกวดรวมทั้ง สาม แบบ จำนวน สิบสาม ทีม
สิบห้า พฤศจิกายน ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี นางอภิญญาเอี่ยมอัมพา รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรม สืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และงานมหกรรมสีสันพันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีครั้งที่สอง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุพรรณบุรี และวัดป่าเลไลวรวิหารร่วมกันจัดขึ้น ภายในงานมีการประกวดกล้วยเครืองาม กล้วยยักษ์ การประกวดกระทง การแข่งขันมวยสวนกล้วย การสาธิตประกอบอาหารเมนูกล้วย การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ การแสดงนิทรรศการสัตว์น้ำเด่น อาทิ ปลาม้า ปลาสลิด กุ้งก้ามกราม และการแสดงดนตรีของนักเรียนโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย
สิบหก พฤศจิกายน ที่วัดสวนหงส์ อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณี ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางอภิญญาเอี่ยมอัมพา รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นำคณะเข้าร่วมกิจกรรม
สิบหก พฤศจิกายน ที่บริเวณหมู่ที่หนึ่ง ตำบลต้นตาล อำเภอสองพี่น้อง นายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธี เปิดสุ่มปลายักษ์ และบูรณาการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ด้วยวิถีวัฒนธรรมชุมชน ภายใต้โครงการส่งเสริมสนับสนุน การอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น และมรดกภูมิปัญญาจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมงาน
สิบเจ็ด พฤศจิกายน ที่โรงเรียนเทศบาลสอง วัดปราสาททอง นายกลวัฒน์ทรัพย์ส่งสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา นายอำเภอ องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน อสม ประชาชน จิตอาสา นักเรียน นักศึกษาเข้าร่วมจำนวน ห้าร้อย คน
ยี่สิบ พฤศจิกายน ที่โรงเรียนบ้านหนองจิกยาว หมู่ที่สอง ตำบลหนองโพ อำเภอหนองยะไซ จังหวัดสุพรรณบุรี นายกลวัฒน์ ทรัพย์ส่งสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า โดยมีปลัดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบล จิตอาสา และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน นายพิริยะฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนางมณฑาฉันทดิลก นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี เดินทางถึงบ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีคนที่ สี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ โดยมีนางอภิญญาเอี่ยมอัมพา นำรองผู้ว่าราชการจังหวัด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ อัยการ ศาล ตำรวจ องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ได้เดินทางไปกราบสักการะหลวงพ่อโต กราบนมัสการพระสุพรรณวชิราภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี กราบสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี และเคารพอนุสาวรีย์พระท่านบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด บวงสรวงสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช กราบนมัสการพระครูอุดมศาสนกิจ เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี จากนั้นได้เดินทางมายังศาลากลางจังหวัด เพื่อกราบสักการะพระพุทธปฏิมากรสุพรรณภูมิ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อนเข้ากราบสักการะพระพุทธรูปณห้องปฏิบัติงานผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ทั้งนี้ก่อนดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นายพิริยะฉันทดิลก เคยดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญอาทิ นายอำเภอสามชุก รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดลพบุรี รองอธิบดีกรมการปกครอง ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย และผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ที่หอประชุมอเนกประสงค์ โรงเรียนสงวนหญิง ว่าที่นายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธี เปิดกิจกรรมคัดเลือกตัวแทน ทีมเยาวชน To be Number One Teen Dancersize Thailand Championship สองพันยี่สิบห้า ระดับจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา อาจารย์ และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี นายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดงาน หนึ่งร้อย plus สุพรรณบุรี ปั่นสไตล์เมืองเนอ ครั้งที่ สิบสอง โดยมีนายพิริยะฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นางอภิญญาเอี่ยมอัมพา ว่าที่นายกองเอกเชษฐาขาวประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนายภาสกรภัทรวิไกรกุล ประธานชมรมจักรยานเมืองเนอสุพรรณบุรี และนักปั่นจากทั่วประเทศเข้าร่วมงานกว่า สามพันสี่ร้อย คน
ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ที่โดมนพรัตน์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี นายพิริยะฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธี สวดพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวองค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้พิพากษา อัยการ ศาล หัวหน้าส่วนราชการ เหล่ากาชาดจังหวัด ผู้บริหารสถานศึกษา จิตอาสา ลูกเสือ และเนตรนารี เข้าร่วมพิธี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดได้เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี เพื่อเป็นการยกย่องและเทิดพระเกียรติคุณ
ขอขอบพระคุณที่ติดตามและพบกันใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ